สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แนะนำรถเก๋งมือสองให้ชมกันเช่นเคยเลยค่ะ ถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะ Mitsubishi Lancer นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่ติดแก๊สค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี สีสวยนะคะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ภายในสะอาดตามนี้เลยค่ะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนได้นะคะ เข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สนะคะทุกท่าน พร้อมใช้สวยสะอาดค่ะ ดูดีมีสไตล์นะคะ สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ